มากันอีกหนึ่งข่าวนะคะคุณขวัญคะปิดท้ายแล้วนะคะกับข่าวในวันนี้นะคะวันนี้ค่ะเราก็ได้
ค่ะ อืม
นะคะไปร่วมงานนะคะกับหน่วยเฉพาะกิจยะลานะคะที่ได้จัดนะคะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่นะคะในการบริการประชาชนในพื้นที่ตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะสำหรับในส่วนของงานนี้นะคะ ก็มีท่านพันเอกนะคะพดุงยิ่งไพบูลย์สุขค่ะท่านเป็นรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลานะคะในการลงพื้นที่ครั้งนี้ด้วย
แล้วก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากชก.ทหารพรานด้วยค่ะหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 47 ค่ะโดยพันเอกยุทธนามเพชรม่วงนะคะก็ได้นำอะไรนะคะชาชักแล้วก็โรตีค่ะโดยมีทหารพรานหญิงนะคะน่ารักน่ารักสาวๆมาช่วยในงานด้วย
ค่ะ โรตี ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มาร่วมในงานค่ะ
ค่ะ
สำหรับในงานนี้นะคะก็ได้พูดคุยกับคุณหมอด้วยค่ะคุณปลาค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ก็คือ
นะคะเราก็ได้พูดคุยนะคะกับในส่วนของพันโทนายแพทย์เอกพลพิพัฒน์คุณโอปการนะคะท่านคุณหมอท่านก็ได้บอกว่า
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยนะคะในการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านมากันเยอะมากๆเลยแล้วคุณขวัญทราบไหมว่า
อืมใช่แล้ว
เราก็ถามนะว่าเอ๊ะแล้วโรคต่างๆที่ชาวบ้านเนี่ยมารักษาวันนี้เนี่ยคุณหมอคะส่วนใหญ่จะเป็นอะไรบ้างคุณหมอก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นคนที่ค่อนข้างสูงอายุหน่อยก็จะเป็นปวดข้อ
อืม ใช่ค่ะ
โรคกระดูกไข้หวัดนะคะหรือว่าในส่วนของโรคตาที่เป็นต้อเนื้อต้อกระจกแต่ว่า
ค่ะ
คุณหมอบอกว่ามีอีกหนึ่งโรคที่บอกว่า
เป็นกันเยอะมากๆ
นะคะคนเป็นกันเยอะมากก็คือ
โดยเฉพาะผู้หญิง เพราะว่าสตรีนะคะก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังค่ะ เป็นเชื้อราที่ผิวหนัง เพราะว่า ต้องเข้าใจนะคะวัฒนธรรมของพี่น้องชาวมุสลิมค่ะ ใส่เสื้อยาวนะคะ
ค่ะ
บางทีการระบายอากาศไม่สะดวก ก็ทำให้เกิดเชื้อราที่ผิวหนัง ตรงนี้คุณหมอก็ฝากความห่วงใยมาด้วยค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ รักษาตามอาการจ่ายยานะคะ แล้วก็มีการแนะนำเป็นไกด์ให้เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงก็ควรจะต้องไปรักษาต่อไปยังไงด้วยค่ะ
ค่ะใช่แล้วนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของภาคใต้ของเราเนี่ยอากาศร้อน
อืม ใช่
นะคะบางทีก็เนาะทั้งร้อนทั้งอับทั้งชื้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็คุณหมอก็ยังบอกอีกนะคะว่าสำหรับในส่วนของ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะของศูนย์แพทย์ทหารบกเนี่ยก็จะเวียนค่ะหมุนเวียนไปทั้ง3จังหวัดแล้วก็4อำเภอของจังหวัดสงขลานะคะชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆที่ไหนนะคะก็สามารถไปได้เลยเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทุกครั้งที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นรักษาฟรีค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะแล้วก็ในงานยังมีไฮไลท์เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะท่านรอง
ค่ะ
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาค่ะก็ได้มอบถุงยังชีพนะคะ60ถุงให้กับผู้ใหญ่บ้านจาก6หมู่บ้านค่ะซึ่งก็จะเอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่แร้นแค้นนะคะก็ลำบาก
ค่ะ
หมู่บ้านละ10คนค่ะตรงนี้ก็เป็นความห่วงใยจากทหารแล้วก็รองผบชก.ค่ะก็ได้ถือโอกาสนี้ด้วยเพราะว่าท่านเพิ่งมารับตำแหน่งเพิ่งมาที่นี่ได้ไม่กี่วันเองถือโอกาสนี้ในการพบปะชาวบ้าน
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่แล้วนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะสำหรับในส่วนของงานนี้เราก็ได้ไปสัมภาษณ์
อืม ค่ะ
นะคุณขวัญเนอะไปสัมภาษณ์ในส่วนของผู้นำศาสนานะคะแล้วก็ชาวบ้านที่เข้ามารับการตรวจรักษาโรคเขาบอกว่า
ใช่
ภูมิใจ
อืมค่ะ
นะคะที่วันนี้เนี่ยทหารใกล้ชิดประชาชนแล้วก็ดิฉันถามว่าแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างความรู้สึกเขาบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยมาเขาพูดตรงๆเลยนะว่ายังไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจเท่าไหร่
อืม อืมค่ะ
แล้วทุกวันนี้ล่ะคะความรู้สึกเป็นไงเขาบอกว่าเปลี่ยนไปเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าหากว่า มีข่าวว่าหน่วยของทหารเนี่ยจะย้ายไปที่ไหนเขาไม่ยอมนะ
อืม
นะ
<chuckles> ก
อยู่กัน็ก่อนเขาบอกอยู่กันก่อนเพราะว่าทหารอยู่ใกล้ๆประชาชนเนี่ยอุ่นใจแน่นอน
ใช่แล้วค่ะยังไงก็เหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้ทหารแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปถึง
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนในพื้นที่อื่นๆนะคะเตรียมรับฟังข่าวแล้วก็ถ้าได้ข่าวว่าศูนย์แพทย์ทหารบกเดินทางไปในพื้นที่ของท่านนะคะก็เข้าไปรับการรักษาได้ฟรีค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีในส่วนของโครงการต่างๆอีกมากมายสำหรับผู้สูงอายุนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรคต้อเนื้อต้อกระจกเราก็จะมีโครงการแสงแห่งความหวังค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะคะก็ยังไงติดตาม
ก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะ
ค่ะใช่แล้วค่ะเช่นเคยค่ะคุณขวัญคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นนะคะในช่วงของคุยท้ายข่าวนะคะในช่วงท้ายกับคุยข่าวรอบโลกกอรมนพี่พึ่งสุนิสารามแก้วของเราอีกแล้วค่ะพี่พึ่งคนสวยของเรานะคะก็จะพาทุกท่านนะคะไปร่วมคุยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
กับหน่วยพัฒนาสันตินะคะของจังหวัดนราธิวาสนั่นเองซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะไปคุยกับท่านกำนัน
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านด้วย
แล้วก็ แล้วก็ติดตามชมกันนะคะว่าในส่วนของจังหวัดนราธิวาสค่ะเขามีกิจกรรมมีอะไรที่ทำกันบ้างนะคะณตอนนี้ในส่วนของหน่วยพัฒนาสันติค่ะ
ค่ะ ค่ะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ